สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผมวันนี้พี่บอกเลยกิจกรรม AWC 2021 ครับ ที่พี่พูดนักพูดหนาให้ทำตามทำกันบ้างหรือเปล่าครับผมนี่เลย กับเหรียญอันนี้นะครับผมและก็เหรียญหนทางสู่รอบ final นะครับ คือมันได้ใช้จริงๆ อย่างที่พี่บอกคือแลก skin ถาวร 5-6 skin เลยนะครับผมโอเค ถ้ามี skin อะไรมั่งบางคนข้องใจและทำยังไงครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมหรือพี่ๆคนไหนผ่านเข้ามา ก็รับชมได้ครับผมโอเคนะครับผมก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวพี่ขอเช็คกิจกรรมสักแป๊บหนึ่งแล้วเราไปดูกันว่าแจก skin ไหนมั่งนะครับผมแหมพูดผิดพูดถูกไปจะได้ skin ไงตื่นเต้นไงง่วงนอนด้วยไง <laughs> โอเคมาเรามาดูกันครับ ก็คือกิจกรรมมันอยู่แถวๆนี้นะ แต่ขอดูสงครามไซเบอร์ก่อนนะ สงครามโลกอนาคตเนี่ยกดรับให้หมดเลยครับ มันมี skin เช่านะครับผมเป็น skin ultimate หรือระดับ legend คือสูงๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skin ของมูราไซเบอร์เอยลิงไซเบอร์เอยอะไรประมาณนี้นะครับผมคือ มันเป็นอะไรที่แบบ เรามีโอกาสได้นะครับผมคือได้เล่นนะนี่แบบนี้บางคนกดรับมันหลอกให้ดีใจที่จริงมันเช่านะครับผม โอเค ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมไปทำกัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโค้ดส่วนลดก็ใส่ได้นะครับผมช่วยเหลือซึ่งกันและกันใต้คอมเมนต์นี้ครับโอเค ที่พี่พูดถึงว่า กิจกรรม AWC มันได้ใช้เหรียญยังไงครับ นี่มันขึ้นตรงนี้เลย ชมถ่ายทอดสดแล้วขึ้นมาแล้วเห็นไหมเหรียญแลกหนทางสู่รอบ final นะครับผมนี่เลย ตรงนี้เลยนะครับผมก็คือมันสามารถแลก skin ได้แล้วนะครับผมก็คือต้องใช้ทั้งหมด ตามที่มันบอกเลย แค่ทำตามที่พี่บอกนะครับ และวันนี้นะครับ แจกโค้ดแบบฟรีๆด้วยครับ เอาคะแนนไปแลกเหรียญนะครับผมและเอาเหรียญมาแลก skin นะครับผม ไม่งงนะ พูดนี้พูดชัดๆแล้วนะ โอเคนะ เดี๋ยวเอาคร่าวๆก่อนเลยแล้วกันว่ามี skin อะไรบ้างครับหนึ่งเลยจอมเวทนะครับผมบอกเลยพี่ชอบเล่นมากเลยแต่ตั้งแต่ปรับใหม่เนี่ยพี่ไม่ค่อยชอบคือมันหนีไม่ได้ไงไม่เลยดาซี่นั่นเองนะครับผมโอ้โหบอกเลย ตัวนี้นี่ พี่โคตรชอบมาร์คแล้ววางแบบแท่แกนพลังงานนะตั้มหายเลย2ทีอ่ะ โคตรแรงครับ ต่อไปครับแกร็กนั่นเองครับโยโกซุนะนะครับผมนี่ skin นี้ก็แจกฟรีแจกฟรีครั้งที่แล้วใช่ไหมกิจกรรมใช่ไหมแต่รอบนี้คือเอาเหรียญหนทางสู่รอบ final มาแลกนะครับ บางคนดูคลิปผ่านไปแล้วก็คืออันนี้คือจริงๆเลย คือ 100% เลยใครมาดูคลิปพี่นี่คือ 100% แลกได้ 100% ถ้าทำตามนะครับผมโอเคไหม ต่อไปอะไรเดาซิ น่าจะเป็นทางฝั่งของ carry หรือเปล่า ไปดูกันครับนี่เลยนี่ฟินิกนั่นเองนะครับผม ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับ ไม่ได้มีแค่ฟินิกนะครับ จะมีใครอีกเป็นใครไปไม่ได้ครับแค่ carry นะครับ แบบผีเสื้อวิบวับวิบวับ พี่ๆคนไหนผ่านเข้ามาคิดว่าเป็นใครครับ หรือน้องคนไหนคิดว่าเป็นใครครับ จะเป็นใครไม่ได้ที่ใช้ผีเสื้อเป็น carry ก็คือเอเรนดอร์นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของเอเรนดอร์ดีกว่า skin ที่เราจะแลกฟรีได้ก็เป็น skin นี้เลยนะครับผมสครูนั่นเอง คาโรโนสคูลอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่ผีเสื้อโหโคตรผิวบอกเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่รู้อะไร ต้องเจออารัมล็อกนะโอเมนล็อกเนาะอะไรแบบเงี้ยวิบวับวิบวับให้ล็อกก็บุ้มอะไรประมาณนี้นะครับผมต่อไปใครเอ่ย ต่อไปมาดูทางด้านของ Assassin มั่งครับ นี่เป็นนักรอบสังหาร ตุ๋ยตูดนั่นเองนะครับผมคิวเรนนั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ skin นี้นะแลกฟรีด้วยนะครับผมทั้งหมดมีประมาณ 5-6 skin นะที่พี่ไปอ่านมาเมื่อกี้นะคร่าวๆนะคือแลกได้เลยนะครับไม่ใช่ว่ากดสุ่มเหมือนครั้งที่แล้วนะ รอบนี้คือแลกได้เลยนะครับตัวสุดท้ายแล้วว่าใครเอ่ย คิวเรนดีๆนะถ้าเกิดใครได้ใครไม่มีก็แลกไว้ดีดีอยู่นะครับผม สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่เสื้อสีขาวด้วยตัวสุดท้ายเป็นใคร เจ๊ที่ใช้นี่เจ๊นี่เองนะครับแอมรี่นั่นเองนะครับโหโคตรเอาบอกเลยเซตโพลิสนะครับผมแลกฟรีๆไปเลยนะครับกับ skin นี้นะครับผมก็ต้องใช้ ตามที่พี่บอกนะครับโอเคถ้าเกิดใครพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับและไปรับ เหรียญ หนทางสู่รอบ final ด้วยนะครับแล้ววันนี้มีโค้ดแจกให้ด้วยนะครับช่วยเหลือนะครับแค่ทำตามยังไงก็ได้ครับไม่เกิน5วันยังไงได้คะแนนแน่นอนครับผมโอเคให้เราเข้าไปที่หน้ากิจกรรมนะครับผม ไม่ใช่นี่นะก็คือชมถ่ายทอดสดนะครับผมแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่หาก่อน กดเข้าไปเลยนะครับผมกดเข้าไปเลยบึ๊บเข้าไปเนี่ยแหมมันเลื่อนหาแล้วก็มา ง่วงไงมือไม้สั่นอยู่ไหนวะ เจอแล้วกดเข้าไป บึ๊บ กดเข้าไปตรงนี้นะครับผม เข้ามาแล้วคะแนนเราจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมนี่คือคะแนนเรานะครับผมบางคนเข้ามาใหม่ไม่ต้องงงครับผมก็คือการดูวิดีโอเนี่ยกดวิดีโอให้มันเล่นไปเลย5นาทีนะครับแล้วก็นิ้วแตะตรงกล่องนะครับผม ปึ๊กขึ้นมาคะแนนก็จะขึ้นมาอีกนะครับผมก็คือเป็นการปั๊มคะแนนนะครับจะได้วันละ5-6กล่องนะครับก็คือ แต่ละวันมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อย10 15 5 15 50 15 20นะครับมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับผมแล้วแต่นะครับผมแล้วยังไม่พอแค่นั้นนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะยังมีทางด้านของ กิจกรรมรายวันด้วยแชร์กิจกรรมนะครับผม login เข้าเกมก็ได้คะแนนเล่นเกม1ตาแล้วก็เข้ามาหน้าเว็บไซต์นี้นะครับ เดี๋ยวพี่ทำเป็นเข้าดูของคนอื่นนี่คือ ID ของน้องพี่นะครับผมก็คือสมัครให้เล่นไปน้องมันประมาณนี้ login ได้คะแนน แล้วก็เล่นเกมได้คะแนนใน60นะครับแชร์กิจกรรมลง Facebook ก็ได้คะแนนนะครับแล้วก็แต้มพิเศษเนี่ยคือพี่จะให้โค้ดไปหรือพี่คนไหนพามาอยากได้โค้ดก็เอาโค้ดไปจากคลิปนี้ได้นะครับผม ประมาณนี้เลยเนาะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมหรือพี่คนไหนผ่านมาก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมว่าเพราะว่าเราต้องทำคะแนนให้ถึง 2,000 point เพื่อเอาเหรียญหนทางสู่รอบ final ไปแลก skin ถาวรนั่นเองนะครับผม ถ้าใครพร้อมแล้วนะครับเข้าไปเลยนะครับดูดีๆนะครับหรือแคปไปวางก็ได้นะครับนี่คือโค้ดที่จะช่วยให้เพิ่มคะแนนนะครับรับไปเลยครับแลกโค้ดสำเร็จถูกไหมโอเค มานี่คือ ID ของน้องพี่นะพี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างสำหรับบางคนหาว่าพี่เฟกขึ้นมาแบบปลอมขึ้นมาใช่ไหมเดี๋ยวดู อันนี้เมื่อกี้มีคะแนนอยู่100เท่าไหร่130ใช่ไหม130แต่คือแลกแล้วยังไม่ละมันยังไม่ได้นะครับเราต้องรับจากกล่องข้อความเข้าไปอยู่ในคลังเราก่อนนะครับผม โค้ดประมาณนี้นะครับอย่าลืมจดนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับโอเคเข้ามาตรงข้อความนะครับแล้วกดรับเข้าไปนะครับผมแล้วก็รีเกมหนึ่งรอบมันก็จะขึ้นมานะครับคะแนนบางคนบอกเอ้ยพี่ผมรับแล้วไม่ได้ที่จริงมันขึ้นนะ <coughs> มันขึ้นแล้วนะแต่เราแค่ต้องรีเกมนะครับผม เราแค่ต้องรีเกมนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปเช็คดู ขึ้นไม่ขึ้นมันยังไม่ขึ้นนะคือเราต้องรีเกมออกเกมปิดเกมเปิดใหม่นั่นเนี่ยก็คือเรารับแล้วใช่ไหมแล้วมันก็อยู่ในคลังใช่ไหม ประมาณนี้เลยนะครับผม ประมาณ130ใช่ไหม นี่แล้วเล่นเกมเดี๋ยวเราไปดูอีก ID หนึ่งคือ ID นั้นนะคือทำแบบนี้มา2รอบแล้วนะครับผมมันก็จะได้เยอะ เดี๋ยวไปดูกัน ID หลักนะครับผมก็คือ ID พี่เลย นี่เลยนี่คือ ID หลักนะครับเดี๋ยวรับทางกล่องข้อความแป๊บนึงนี่กดรับปึ้มรับนะครับผมก็คือ ทำการรีเกมเรียบร้อยนี่คือโค้ดที่ใส่เมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับผม แป๊บนึงนะครับได้มาปุ๊บนี่เห็นไหมมี2เหรียญนะครับคือใช้มาตั้งแต่รอบ2กับรอบ3นะครับผมก็รอบ3เพิ่งเติมไปเมื่อกี้นี้ใส่โค้ดไปเมื่อกี้นี้ก็คือเข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปเช็คคะแนนพร้อมกันแล้วก็มีเหรียญหนทางสู่รอบ final 2เหรียญแล้วแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับผมบวกกันก็คือยังไงก็ได้ skin แน่นอนครับผมถ้าใครทำตามพี่นะครับผมอาจจะได้เร็วกว่าพี่อีกนะ ถ้าทำตามตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะครับรอบ1รอบ2รอบ3นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วย กดแรกตรงนี้ครับเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คคะแนนกันตอนแรกมี340ป่ะ เดี๋ยวเช็คดูนะครับผม ขึ้นมา570เป็นไงเหลืออีกประมาณ 1,400 ยังไงก็ได้คือเราต้องเข้ามาดูวิดีโอทุกวันเล่นเกมแล้วเข้าหน้าเว็บทุกวันนะครับคะแนนมันจะแบบบวกทวีคูณเข้าไปเรื่อยๆนึกออกปะ บางทีได้วันละ400ก็มีนะครับแบบดูติดๆกันอาทิตย์หนึ่งนะคือให้ติดๆกันเลยนะครับผมทำตามที่บอกนะครับยังไงก็ถึง 2,000 อย่างแน่นอนนะครับผมและทุกคนก็จะได้ skin ฟรีถาวรแน่เลยบอกเลยว่าดาซี่เนี่ยใครไม่มีก็ แลกได้หรือใครชอบอะไรฟินิกก็เอาเลยแล้วแอมเมอรี่เอยหรือเอเลนดอร์หรืออะไรเดียหรือคิวเรนอะไรอย่างนี้นะหรือแก๊กโยโกซุนะนะครับโอ้โหบอกเลย โคตรเอาโคตรเอา วิธีการปั๊มก็คือเปิดวิดีโอค้างไว้แล้วกดตรงกล่องไปเรื่อยนะครับคะแนนมันก็จะขึ้นนี่เขาทำเร็วนะ แล้วมันยังมีแบบว่าตอบคำถามตอนไลฟ์สดด้วยนะครับแบบนี้แต่เกิดเราจิ้มตอนนี้มันคือไม่ได้นะครับเพราะว่าคำถามเลยนอกเวลาไปแล้วนะครับประมาณนี้นะคือมันก็จะไม่ได้นะครับผม ย้ำนะครับเล่นทุกวันนะครับผมก็คือตื่นมาก็ได้คืออย่าให้มันเกินเที่ยงคืนของอีกวันนึงอ่ะเล่นเกมตานึงแล้วเข้ามาหน้าเว็บนี้นะครับผมคะแนนก็จะขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็อย่าลืมคนที่ยังไม่ได้ใส่โค้ดนะครับ ใส่โค้ดเข้าไปแล้วก็จะได้คะแนน 200 คะแนนนะโค้ดช่วยเหลือนะอ่ะใครยังไม่ได้โค้ดเอาไปอีกทีเพื่อกด skip มาถึงตรงนี้นะครับผมพี่จะวางไว้ให้นี่เลยนะครับโค้ดก็ประมาณนี้นะครับผม ง่ายๆเลยนะเอาไปใส่กัน ขอแค่คะแนน point ถึง 2,000 และรับเหรียญหนทางสู่รอบ final อันบนสุดนะครับผม แล้วเราก็มาเจอกันไปแลก skin ถาวรครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยครับเจอกันคลิปต่อไปครับขอทุกคนได้ skin ฟรีนะครับผม